สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามากินเบอร์เกอร์คิงนะครับ Whopper นะครับซึ่งตอนนี้นะครับลดราคาจาก หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับเหลือเพียง เก้าสิบเก้า บาทครับ ถ้าเพิ่มเบคอนชีสก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ผมก็สั่งเป็นวอฟเฟิลเนื้อหนึ่งอันนะครับแล้วก็มันบดทอดนะครับ สามสิบเก้า บาทครับ ขนาดนะครับก็จะใหญ่กว่าเบอร์เกอร์ปกตินะครับประมาณเท่าตัวเลยนะครับ นี่ครับภายในนะครับก็จะมีผักด้วย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนมันบดก็จะมีผักอยู่ข้างในนะครับมีข้าวโพดมีผักแบบถั่วอะไรพวกนี้ครับก็อร่อยดี เบอร์เกอร์นะครับให้ผักนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้งผักกาดแก้วแตงกวาดองมะเขือเทศหอมใหญ่นะครับหอมใหญ่นี่ชิ้นใหญ่มากเลยครับกินไปแล้ว โอเคครับใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะครับถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ ขอบคุณมากครับ